เธอ
อะไร
เออวันนี้ฉันมีธุระเดี๋ยวฉันขอไปธุระก่อนนะ
โอเค
ไปดีกว่า เรานัดกับเพื่อนไว้ นัดกับสาวไว้ เราไม่ได้ไปธุระหรอกเราหรอก นี่ไง เธอเป็นไงบ้างรอฉันนานไหม
ไม่นานฉันเพิ่งแต่งตัวเสร็จแล้วไปนอนกัน
เออเดี๋ยว ไปหาทานอะไรก่อนไหมเดี๋ยวค่อยกลับมานอน
โอเค
ป้าป้าเดี๋ยวฉันพาไปทานอาหาร
ไป
ไปทานอาหารที่ร้านคาเฟ่กันไหม
ไปสิ ไปเลย
นี่ไงถึงแล้วร้านคาเฟ่
รอฉันด้วยติดหัวแล้วเนี่ย
สั่งอาหารสองที่ครับ
โอเคไปนั่งเลย
เธอมาสิมานั่งเร็ว
ฉัน
เธอกินเยอะๆนะมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
โอเค
ฉันสั่งเค้กมากินน่ะเธอกินอะไรเหรอ
เออจะกินมากะลองสีรุ้ง
อร่อยไหม
อร่อยมากะลอง
เออเดี๋ยวทานอาหารเสร็จอะ เราไป คุยกันที่บ้านต่อดีกว่า
โอเค
งามงามอร่อยไหมเธอ
อะไร
กินเยอะๆเลยนะฉันเลี้ยงเอง
ฉันนั่น
งาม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 ฉันอิ่มแล้วเธออิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
ไปไปกันเถอะ
จ่ายตังค์ก่อนเถอะ
เออลืมอีกแล้วว่า เท่าไหร่ล่ะครับ
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนี่ครับตังครับ
โอเคขอบคุณค่ะโอกาสหน้าไปเชิญใหม่นะคะ
ป้าเธอเราไปคุยกันที่บ้านดีกว่าคุยกันสองคนกระนุงกระนิ้ง
แล้วก็ไปนอนนะ
โอเคป้า
บ้านที่บ้านเธออยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ใกล้ๆนี่เองแต่ว่า
อ้าว
แฟนฉันไม่รู้หรอกเขามองไม่เห็นหรอก นี่ไง
มีลูกหรือยังล่ะ
ฮะ
มีลูกยังอ่ะ
มีแล้ว
อ้าวเดี๋ยวลูกก็จับได้ไหมอ่ะ
เราไปคุยกันในห้องดีกว่า
โอเค
เออเรานอนคุยกันดีกว่านะฉันว่า
โอเค อืม
แม่
อะไรลูก
เออหนูขออนุญาตไปเล่นข้างนอกได้ไหม
ได้จ้าแต่อย่าไปนานนะจ๊ะ
ไม่นานค่ะหนูออกไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่า เย่ได้ออกมาเล่นแล้ว ว้าสนุกจังเลยอุ๊ย บ้านหลังนั้นเขาเป็นอะไรทำไมปิดเงียบเลย แอบไปดูดีกว่า อะไรอะ เอ๊ะ นั่นพ่อเรามาอยู่บ้านหลังนี้ได้ไงอะ พ่อมานอนอยู่บ้านผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงอะ พ่อเรา ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องถ่ายรูปไปให้แม่ดูต้องไปฟ้องแม่ นี่แน่เราต้องถ่ายรูปบันทึกหลักฐานเอาไว้นี่
แชะ แชะ
จะฟ้องแม่ดีกว่า อือหนูจะไปฟ้องแม่แน่อื้อพ่อ พ่อแอบมานอนอยู่กับผู้หญิงที่บ้านหลังนี้ แม่ แม่จ๋า แม่อยู่ไหนคะ หนูจะฟ้องแม่
อะไรลูก
เออก็พ่อนะสิ พ่อ
อืม
อ่ะพ่อแอบไปนอน กอดผู้หญิงอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งค่ะ
เอ้ย
ไม่เชื่อแม่ดูโทรศัพท์หนูสิ
เฮ้ย
นี่ไงแม่เห็นหรือยัง
ไอ้ ไอ้นี่
เออพ่อทำไมเป็นคนแบ่บนี
นี เดี๋ยวแม่ไปหักไม้ตีเลยนะ
้
หักไม้กัน อืมต้องโดนตีแล้วมานี่เลย นี่ ฉันรู้บ้านเธอ ไหนไปดูตรงหน้าต่าง ชิ บ้านนี้มันมีหน้าต่างไหมวะ นี่เธอแอบจับนอนกับผู้หญิงคนใหม่ได้ไงแล้วฉันล่ะ เอ้ย ฉันต้องไปรอที่บ้านแล้วแล้วจะกลับมาต้องโดนตีแน่นอน เดี๋ยวแม่ตีที่หลังนะถ้ามาบ้านน่ะ
นี่เธอเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะรู้สึกว่ามันมานานแล้ว
โอเค
เดี๋ยวแฟนฉันจะรู้
โอเค ไป
กลับบ้านดีกว่า อ๋อได้เวลากลับบ้านแล้วเอ๊ะทำอะไรกันอยู่นะทำไมปิดบ้านเงียบเลยเนี่ย เข้าไปดูข้างในสิ เธอฉันกลับมาแล้ว
นี่ นี่เธอฉันรู้หมดแล้วนะ
อะไรเธอรู้อะไรของเธอแล้วเธอ แล้วเธอถือไม้ไว้ทำไมเนี่ย
นี่เธอแอบไปนอนกับผู้หญิงคนใหม่เหรอฉันรู้นะลูกถ่ายรูปไว้แล้วเนี่ย
ฮะลูกเห็นเหรอ
ใช่ยังมา
ตายแน่ๆเลยฉันวันนี้
มานี่มานี่เลยต้องจับกันนะนี่
ไม่เอาเธอ
มานี่เลย
ฉันขอโทษ เธอจะทำอะไรอ่ะเธออย่าตีฉันนะฉันขอโทษ
มานี่เลยอย่าตีให้หัวร่วงเลย
ฉันขอโทษเธอฉันขอโทษฉันจะไม่ทำอีกแล
นี่ออก้ไป
ว วันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย